การที่ประชาชนออกมาช่วยกันตรวจสอบสอดส่องดูแล คิดว่ามันก็มีมาเป็นระยะนะ แต่หลังๆคือแรงขึ้นเพราะด้วยพลังของโซเชียลมีเดียด้วย คิดว่าการตรวจสอบการทำงานของตำรวจของประชาชนเป็นยังไงบ้างฮะ กับฉากทัศน์ที่เกิดขึ้นครับ
คือผมผมคิดว่าการการประชาชนมีส่วนร่วมเขาบอกความยุติธรรมทั่วหน้า ต้องให้ประชามีส่วนร่วมอันนี้คือเป็นหลักของความยุติธรรม
อืม ครับ
ผมผมก็เชื่อมั่นว่าเมื่อตำรวจมีการตรวจสอบมากขึ้น ในองค์กรเขาก็จะมีการพัฒนามากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องต้องเรียนว่าอาชีพตำรวจมีความสำคัญยิ่งกับทุกคน แล้ว เราหนีไม่พ้นในอนาคตตำรวจ โดยเฉพาะรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยเนี่ย เราก็หวังว่าให้เป็นตำรวจของประชาชนไม่ใช่เป็นของนักการเมืองนะ
ครับ ครับ
ถ้าตำรวจเราไม่เป็นของประชาชน เมื่อตำรวจเป็นของประชาชนในกฎหมายที่เขียนไว้มันก็พอระดับหนึ่งละ
อืม
แต่จะต้องแสดงให้เห็นเมื่อคุณไปอยู่กับประชาชน คุณต้องดูแลประชาชนไม่ได้ดูแลเจ้านาย
ต้องช่วยประชาชน อื
นะอันนี้ก็สำคัญ
มครับท่านทวี
อ่าแล้วก็ในส่วนของตำรวจผมก็พูดเสมอว่ามันต้องทำพัฒนาสี่สอ
ครับ
สอที่หนึ่งคือ สอสายตรวจ
ครับ
ตำรวจสายตรวจต้องอยู่ตามบ้าน สอที่สองคือสอสายสืบสวนการค้นหาความจริงเวลามีเหตุขึ้น
อืม ครับ
สอที่สามคือสอสอบสวน สอที่สี่ที่ตำรวจต้องมีคือต้องมีสวัสดิการให้เขาอะ
อื
นะ
ม
ไม่ใช่ล้อหมุนเขาต้องไปหาน้ำมัน
ครับ
รถโรงพักไม่พอ
คือต้องดูแลเขาด้วย
แล้วก็สอที่ห้าที่ผมเห็นว่า เพิ่มขึ้นมาอีกนะ
ครับ
ตำรวจก็ต้องเข้าใจสิทธิมนุษยชน
โอ้ อันนี้สำคัญครับ
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
เราเราเรายังไม่ได้พัฒนาไปถึงรากเหง้าของ ของปัญหาก็คือเราต้อง สายตรวจนี่คือกระดูกสันหลังของตำรวจนะ
ครับ
สายสืบสอบสวนนี่คือเส้นเลือดนะเราต้องทำตรงนี้ให้เข้มแข็งและทำให้เขาเป็นวิชาชีพและเป็นตำรวจของประชาชนให้ได้ครับ
ครับ ภายใต้หลักสิทธิมนุษยชน อย่างที่เมื่อสักครู่ท่านทวีบอก